สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ การใช้โปรแกรม Format Factory นะครับ ผมจะแปลงไฟล์วิดีโอเนี่ยครับ มันเป็น เอ็ม พี สี่ ให้กลายเป็น เอ็ม พี สาม ครับ
เข้ามา ยิ่งจะตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหาย
โดยเปิดโปรแกรม Format Factory ขึ้นมาครับ แล้วก็ทั้งหมดไปยัง เอ็ม พี สาม เพิ่มแฟ้มครับ เลือกวิดีโอเมื่อกี้ครับ แล้วก็กดตกลงครับ คลิก Start ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราเปิดที่แสดงแฟ้มขาออกครับ
ว่าเป็นใคร
เนี่ยครับ กลายเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ
คืนรอบ
การใช้โปรแกรม Format Factory นะครับ ผมจะแปลงไฟล์วิดีโอเนี่ยครับ มันเป็น เอ็ม พี สี่ ให้กลายเป็น เอ็ม พี สาม ครับ
เข้ามา ยิ่งจะตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหาย
โดยเปิดโปรแกรม Format Factory ขึ้นมาครับ แล้วก็ทั้งหมดไปยัง เอ็ม พี สาม เพิ่มแฟ้มครับ เลือกวิดีโอเมื่อกี้ครับ แล้วก็กดตกลงครับ คลิก Start ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราเปิดที่แสดงแฟ้มขาออกครับ
ว่าเป็น
เนี่ยครับ กลายเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม เลยครับ
รอให้เธอผ่านมา ปล่อยให้วันและคืนรอบ